าของนักเองนะครับเขาก็มีกามเตรียมความพร้อมอันนี้เป็นนักแสดงที่ดีได้นะครับผ่านไปแล้ว15วิครับโอ้ยแม่น้ำตาแม่แบบว่าเริ่มสั่เริ่มสั่นเริ่มสั่นโอยแ่เเราต้องนัเกับเวลาไหมอะเอาเราลืมจากเวลาไหมั่นปแล้ว15วีแล้วครับโอ้ยนิดเดียวนิดเดียว ดวงมากครับพ้นจะดวงมากครับอย่าโกงครับอ่ยโกหน้าแดงมากโอ้ยน่าดีบคุคท้าสุด้อันนี้ต้องลงไอจีวแล้วเนี่ยด้วยหนาทีกว่าเนี่ยส2 1สอง The car, the car, the car. Song, song, song. Apple, boy, boy.